ใจประสงค์สร้างกลางดงกับว่าบ้านพี่น้องเอ้ยใจประสงค์ขี่ข้านกลางบ้านกับว่าดงเนาะครับ ไปบ่าวสุริยาสิพาพี่น้องไปเบิ่งงัวเบิ่งควายนะครับย่างเลาะตลาดจะข้าวครับบ่นี่ไปหาเบิ่งราคาว่าจะถือจะแพงยังไงนะครับไปก็จะไปเบิ่งน้ำกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บ่าวสุริยาด้วยครับ ไปไปเบิ่งน้ำกันเลยครับผม ฝากครับพี่น้องให้ยังออกมาทางนี้ครับผม พอไปดิพอ เป็นได้ได้มาจากตัวมานี่ ได้สองตัว เอ้าขายแล้วตีตัวนั่น เท่าไหร่ตัวนั่น
ขายสองหมื่นเก้าพันห้า
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยเหลือตาดอนแมันบ่ แม่ก็ผัวละดอนนี่ แม่
เป็นแม่ลูกครับ
เอาลูกมันอยู่ใส่ เอาลูกมันตีนี่ อันนี้แม่มัน ลูกขายแล้วเหลือแต่แม่ เท่าไหร่ครับราคา
ราคาสี่หมื่นสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าต่อรองเอาเนาะ ต่อรองกันเอาโอ้ยอ่อนซ้อนนี่แม่เป็นตาให้ลูกงามเนาะ นี่แหละให้ลูกงามสิล่ะ
งามงามนะนี่ลูก
ครับแม่สูงร้อยประมาณร้อยสี่สิบเนาะแม่เนาะ <coughs> เอาจังสี่ถ้าบ่ถามหลายดอกฝากเบอร์ซะพอ
บาทเนี่ยพอเลยผมผัดจำบ่ได้
โอ้จำเบอร์บ่ได้แม่นบ่เออจังซั่นกันจำบ่ได้กะ เอออยู่ไสก็บ้านถามเนี่ย หนองเฮ
น้องที่ร้อยเอ็ด
โอ้ครับบ้านใกล้ๆกันกับบ่าวสุริยาสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับครับผมปะครับพี่น้อง ไปเบิ่งควายตัวต่อไปครับผมมานี่ ไอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงได้มาจากตัวมานี่
มาสามตัวครับ
สามตัวโอ้ยคืองามสินี่แม่แม่นแม่เขาผูเนาะ
ตัวแม่ครับตัวแม่
โอ้ยแม่สูงร้อยสามสิบหอดบ่หอดนี่เนาะร้อยร้อยยี่สิบเจ็ดเนาะยี่แปดเนาะ นี่เปิดราคาไปเท่าไดไอ้
สองหมื่นสามครับ
สองหมื่นสามนี่เบื้องก้นบักนาวตัดย่างดีหางเป็นพุ่มเป็นพ่วง สองหมื่นสามบ่ถามหลายดอกเสียดขายอยู่ฝากเบอร์นี่ไอ้
ศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หกสาม
หนึ่งสามสี่
หนึ่งสามสี่
เจ็ดหกศูนย์หกครับ
เจ็ดหกศูนย์หกครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับนั่นเพิ่นคนซื้อคนหยังกำลังมาเลยครับป้าพี่น้องเขายางเลาะไปทางนี้ครับผม ยางเลาะหาพี่หาน้องเบิ่งบรรยากาศครับมื้อนี้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งอย่างเดียวนะครับมื้อนี้ราคาก็ถามแน่บ่ถามแน่ เออมันหลายครับพี่นี่คนซื้อก็หลายครับครับผม เบิ่งโอ้ เจ้านี่
ว่าโดนลบ
ป้าเถอะอ้ายเจ้าได้มาหลายบ่อ้าย
ปล่อยมาหกตัวครับผมขายไปตัวเดียว
หกตัว เหลือจักตัวก็
เหลือหาครับ
เหลือห้าตัวเท่าไหร่อ้ายตัวนี้
เป็นแม่ลูกครับ
แม่ลูกเท่าไหร่อ้าย
หกหมื่นห้าครับ
แม่ลูกหกหมื่นห้าอันนี้ตัวนี้เท่าไหร่ครับแม่ลูก
ตัวนี้ก็แม่ลูก ตัวนี้หกหมื่น
ราคาหกหมื่น
มีลูกกำพร้าตัวหนึ่งมานำกัน
โอ้ลูกกำพร้าจักบาทลูกกำพร้า
หมื่นเจ็ดครับ
หมื่นเจ็ดนี่ครับ โอ้งาม
แม่
แม่
เอาแต่แม่ก็ได้
เอาแต่แม่เอาแต่แม่เท่าไหร่
แต่แม่แปดหมื่นห้าครับ
แปดหมื่นห้านะครับแต่แม่แปดหมื่นห้าว่าถามหลายดอกเสียดขายยกฝากเบอร์ซ้าย
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสองเก้า
สามสองเก้า
สามหกศูนย์หนึ่ง
สามหกศูนย์หนึ่งจากย่ายท่านไหนครับผม
ห้อยเวนิตการ
เอ้าสวัสดีครับผมไม่เห็นหน้ากันโดนครับผมขอบคุณหลายเด้อเด้อครับพี่น้องครับผมเอาพี่น้องสนจิตสนใจโทษทักเพิ่นมาเลยครับเด้อว่าตัวนี้ราคาบอกกันง่ายๆเนาะ
ครับต่อรองได้
ครับต่อรองครับป้าครับพี่น้องครับไปเบิ่งขั้วตัวต่อไปครับผมมัน เบิ่งคนซื้อไหมว่ามันธรรมดาหลายแท้แน่นอนครับ ควายตัวนี้ตัวใหญ่ เพิ่นห้องตัว ละ สี่หมื่นห้านี่ครับสี่หมื่นห้า เรียบร้อยสิพ่อ มาย่างไปเรื่อยครับผม เบิ่งแน่ จากมันเวียดนามมาเวียดไทยถือสีสเปรย์ไปทาฉีดอย่างเดียวปะ ย่างเรามาเบิ่งทางนี้ครับผม บรรยากาศเรียบร้อยวันนี้ได้เยอะหรือยังครับ ครับผม <coughs> มาขายมาซื้อพอ
ผมมาซื้อ
มาซื้อ
เออผมเป็น
โอ้ คนซื้อเนาะ
คนซื้อเจ้านายกว่าไอ้ลูกน้องมา
ครับผมครับผม อีพอเจ้าขายตัวไหนพอเนี่ย ใกล้ได้กันแล้ว ยะใกล้ได้แล้วยะจงโดนเฝ้าเงินมาใส่กระเป๋า มามาใส่ยามเจ้านี่ <coughs> เดี๋ยวพอเด้อ มาอีพออยู่ทางไหนมาขายกล้วย กล้วยบ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยา เอาสวัสดีพ่อสวัสดีครับ มาครับพี่น้องเขาย่างรอมาทางนี่ หลายเด้อไอ้ถามเจ้าคำเนี่ยไอ้ตัวไอ้ตัวเท่าไรไอ้ ตัวละหมื่นพันโชคดีได้เด้อโศกโศกมันหมานบ่ถามหลายดอกเราสิได้ขายอยู่ เอาลูกละสวัสดี เบิดเลยที่คุ้ย ใช่ละของเจ้า โอ้เท่าไรขอรอแค่เนี่ย <coughs> ระวังรถ
หมื่นสองครับ
ตัวละหมื่นสอง
บ่หมื่นสองสองตัว
คู่หนึ่งคู่หนึ่งสองทั้งสองเลยหมื่นสองพัน
คู่นี่แหละ
ตัวละหกพัน
จ้า
แม่เบิดติ
เถิกเหมือน
คู่หมดครับ
ผูเบิดว่าแม่มันเบิดแม่เหลือแต่ผูเนาะเหลือแต่ผูอยู่ทางไหนล่ะบ้านเจ้าไอ้
แม่นแม่นครับ ดงวันนาครับ
โอ้ยบ้านกันเดียวบ้านเดียวกันก็บ้านสุริยาตัวเองเด้อเอาสวัสดีลูกสวัสดีครับสวัสดีครับครับป้าครับพี่น้องให้เราไปเบิ่งตัวต่อไปครับครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปนะครับ เดี๋ยวบ่าวสุริยาสิพาพี่น้องไปหาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายนะครับ มวนมวนไปน้ำกันสนุกไปน้ำกันขายแล้วบ่ ถามคำเดี๋ยวจักบาท อ่าขาเมื่อนขั้วไปครับ เออป้าครับพี่น้องเขายางเรามาทางนี้ครับผมมัน
เลื่อนมาจากหาร้อยเด้
เราไปหาพี่หาน้อง
อีหลี
เวียดนามก็หลาย คนไทยก็หลายครับนี่ โอ้ เบื้องทางนี้ครับผมมันนี่เบื้องบรรยากาศ กล้วย งามก็หลายส่วนมากเวียดนาม ซื้อ ซื้อดีขายดีอยู่แต่ว่าราคาก็สิบ่ทันปานใดเวียดนามแต่ว่าเวียดนามจมอันนี้ว่าเวียดเวียดนามจมว่าค่อยขึ้นปานนั้นว่า เอาจมปานใดเราก็ต่อคือเก่าล่ะ เอาสวัสดีครับ <coughs> ไปยังไดได้มาจากตัวไอ้มื้อนี้
นี่มา
ตัวนึงครับ
ตัวหนึ่ง เท่าไหร่ละไอ้ราคานี่
ราคาสี่หมื่นเก้าครับ
สี่หมื่นเก้านะครับนี่สี่หมื่นเก้า <coughs> พ่อแม่แยกลูกกันเนาะ
บอครับคุยแม่สาวดิ
<coughs> พ่อแม่สาวติ
แม่ครับแม่สาว
โอ้แม่สาวคือยังขั้วทองเนาะ
แม่ครับแตะบอตะเด็ดทอง
บ่ทันได้ทอง
แม่ครับลูกบ่มพันละ
ไอ้เปิดไปเท่าไหร่ก็ราคา
สี่หมื่นเก้าครับ
สี่หมื่นเก้าราคาต่อรองกันนี่เนาะ
ต่อรองกันได้ครับ
ราคาต่อรองกันได้เอาบ่ถามหลายหรอกสิได้ขายอยู่ฝากเบอร์ได้ไอ้
ศูนย์เก้าเจ็ดครับศูนย์เก้าแปด
อืม
หกหนึ่งศูนย์สามครับ
เอาเข้าเจ้าเดิมทางไหนก็ไอ้บ้าน
ร้อยไอ้ทางไอ้ขอนแก่นครับ
บ้านใกล้กันก็บ้านสุริยะเด้อ
ผมครับ
สวัสดีครับโชคดีนะครับผมเด้อป้าครับพี่น้องเขายังรอมาทางนี้ครับผมมัน นี่ครับเบื้องบรรยากาศในตลาดนะครับ บรรยากาศในตลาดนัดโคกระบือ ไอ้ไปได้ ซื้อเขาขายก็เจ้า
มาซื้อมาขาย
เป็นได้ได้ขายไป
ขายมาแล้ว
ได้ขายเบอร์แล้วมันบ่อืมอยู่ทางไหนก็เจ้าไอ้
อยู่อาสมา
โอ้บ้านเดียวกันก็เบ้าสุริยะตัวนี้ อืมเอาขายแล้วเรียบร้อยเจ้าสันสวัสดีแล้วครับผมส่งมาเด้อซื้อมาจังไหนก็ โอ้เจ้าเก่าเจ้าเดิมเด้อครับเด้อสวัสดีครับป้าครับพี่น้องเขายังเลาะมาทางนี้ครับผมหลังจากพ่อพี่พ่อน้องบ้านกันเดียวเดียวกันครับ นี่ครับยางเลาะเขามาทางนี้ เจ้าบาทได้
สองหมื่นเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดเขาท่านมาให้ราคาไป
ให้ฮอดสี่พันละ
เอาเจ้าสั่งกระโซ่มาเด้อสวัสดีครับป้าครับพี่น้องเขายางเลาะไปทางนี้ครับผมมัน ยางเลาะเบิ่งบรรยากาศ กำลังต่อรองกันอยู่เวียดนามกับไทยกำลังต่อรองอยู่ เอามาเดียวห้อยสัก เอามากโตมานี่
หกตัวครับ
เบิดแล้ว เหลือตัวหนึ่งเอาเดี๋ยวเขาก็เอาเด้อเพื่อเสียเมียบ้าน
กำลังขายอยู่
โอ้กำลังขายโซมาเด้อสวัสดีครับป้าครับพี่น้องเฮาเบิ่งบรรยากาศทางนี้ครับ ให้พี่น้องเดี๋ยวบ้านสุริยาพาพี่น้องมาเที่ยวตลาดน้ำกันนะครับ เที่ยวเราเบิ่งตลาดน้ำกัน นี่โอ้เวียดนามบ่ธรรมดาเวียดนามจมอยู่ได้ว่าแพง แต่ว่าคนไทยผู้เอามาขายก็ว่าถูก แต่ว่าคนซื้อก็ว่าแพงก็ธรรมดาครับ คนซื้อก็ย่อมว่าแพงแต่ว่าคนขายก็ว่าถูกนะครับเอาคุยกันเอาเด้อครับราคาเด้อ คุยกันเอาครับ ช่วงนี้ยานี่ซื้อดีขายดีอยู่ครับนี่ เลาะมาทางนี้ครับผมพอไปดิพอได้มาจากตัวพอ ไปยักตัวไป เดี๋ยวก็ไป <laughs> เดี๋ยวก็เอาควายพอทีนี่ ตัวเท่าไรครับนี่ สองหมื่นหน่อยๆอันนี้เด็ตัวนี่ดิ แม่แม่ลูกคู่นี่ดิ อันนี้แม่อันนี้ลูก แม่ก็ลูกเท่าไหร่พอ
ได้หกพันห้า
จะได้หกพันห้า สองหมื่นหกพันห้าเนาะนึกว่าจะได้หกพันห้าผู้ผู้ขาเบ้าสุริยะเสียเอาไปก่อนดิ เอาสิพ่อถามหลายเดี๋ยวขอเบอร์จะเข้าเนี่ย ศูนย์เก้าสาม ศูนย์แปดศูนย์ หกศูนย์ศูนย์หนึ่งจากท่านใดครับบ้าน โว้ยบ้านติดกันกับบ้านสุริยะจะเริ่มเด้อบุญพระเวทเด้อว่าบุญกฐินลาภผมสมแซ่บเด้อสวัสดีครับป้าครับพี่น้องย่ายังไส้เว่าถืออกถือใจกันครับผม <coughs> นี่ครับ ช่วงระยะนี้หกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ คนก็กำลังหลายกำลังซื้อดีขายดีช่วงระยะนี้เป็นช่วงระยะต่อราคาครับต่อราคากันอยู่ <coughs> นี่ พอยังคว้างมาดิพอยัง เบิดเลยที่ขั้วเจ้าคือได้ย่างเล่น
บ่ครับผมยางหมาซื้อไปเพิ่มมันหลาย
โอ้ไปซะเอาไปหลาย
ขายได้ซื้อใส่กันไปเลย
โอ้ซื้อไส้ไปเอาขอบคุณนะพอเด้อสวัสดีครับป้าครับพี่น้องเขาย่างเรามาทางนี้ครับผม
ขาดขึ้นเนาะ
เวียดนามกำลังต่อรองราคาอยู่นี่ครับ กำลังต่อรองราคาข้วยสูงร้อยเกือบร้อยห้าสิบคนละครับ ต่อรองราคากันอยู่ป้าครับพี่น้องเขายังเลาะมาทางนี้ครับผม คนซื้อคนขายก็หลาย <coughs> ไอ้สวัสดีไอ้
เอาวันนี้ครับวันนี้มันเอาตัวแม่ไปเอาเหลือแต่บัก
อย่าไปเว้าเด้
บักสิบล้อเนี่ย
ฮะ
ยินว่า
วางนี่ก่อน
เหลือแต่บักสิบล้อแม่มันขาย
เขาสิจับเจ้าเด้ไปว่าลูกเก้าเจริญมันบ่แม่น
สุดวะ เท่าใดเนี่ยตัวเนี่ย
ตัวนี้ผมจะเอาสองพันห้า
สองพันห้า
ผมมีหมื่น
เขาให้เท่าใดบ่เนี่ย
คนไหนสิบห้าร้อยนี่
สิบห้าร้อย
สิบห้าร้อย
นี่เนี่ย
ผมนี่ก็ให้สิบห้าร้อยครับ
นี่ที่ผู้ที่ให้ จะสั่นเอาจังสี่สักครู่ต่อสู่กำลังสิได้กันเลยเด้อ
แม่นแม่น
เจ้าขยับขึ้นจักน้อยผู้นี้ก็ลดลงมาจักน้อย
ครับครับ
คันว่ามันลูกเก้าเจริญสิซื้ออยู่
เออแล้วลูกไหนพอดี
ลูกบ้านลูกบักล้อหัวนี่
ลูกบ่
ว่าไม่อยู่หน่อยกันเนาะ
เออ
ราคา
เอาจังสั่นก็โซกหมานเด้อ
ครับครับส่ง
ฝากเบอร์เนี่ยคนจะหา
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามสี่สอง
สามสี่สอง
เจ็ดหกเจ็ดเจ็ด
เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดใจง่าย
ครับหอยไผ่บันเปียตำบลสีแก้วเลย
บ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยะสวัสดีครับ
ครับ ครับคุณหมอนี่แหละครับ
ครับเดี๋ยวว่างๆจะไปกินกาแฟน้ำเด้อครับผม
ซื้อหมาอะไรเมื่อไหร่เท่านั้นบ่
ป้าครับพี่น้องเขาย่างเลาะมาพี่ครับผมมาเนี่ยย่างเลาะมาจะเข้าสวัสดีไอ้สวัสดีไอ้ ซื้อซื้อขายก็บ่นี่
มาเมืองนี่ซื้อครับ
เจ้าซักกะโซ่มันอยู่ทางใดถามคำเดียว
อยู่สมเด็จครับ
สมเด็จ สมเด็จกาฬสินธุ์ เอาสวัสดีครับผม ผมมาครับ <laughs> ครับผม
คือว่าไหวมีอยู่
เออครับผมขอบคุณได้เด้อครับผม มาครับย่างเลาะมาทางนี้ครับผมมานี่ <coughs> ได้กันแล้วตีคือยังได้บินข่าวได้กันแล้วบ่
นำหาเงินได้พอ
โอ้น้ำหาเงิน พูดเลยไป
นำหาผู้ซื้อ
โอ้น้ำหาผู้ซื้อเจ้าสังกะโซ่มาเด้อพอเด้อ สวัสดีครับมาครับเขาย่างเลาะมาทางนี้ครับผมมันย่างเลาะมาเสร็จแล้วของเจ้า
แม่ลูก
ไอ้สวัสดีไอ้
ผม
ลูกแม่ให้ลูกผู้
ลูกแม่ครับลูกแม่
ลูกกับแม่
นี่ลูกกับแม่
ขันบ่เปิดเห็นบ่ว่าเนาะ
ครับแม่กับแม่
แม่เท่าใดแม่นั่น แม่ลูกนี่
แม่ลูกห้องไว้ห้าหมื่นสอง
ห้าหมื่นสองเขาท่านมาให้ไป
ครับผม เวียดให้สามสิบเจ็ดห้าร้อยแม่มันลูกเขาให้หมื่นหนึ่ง
เออ เออแล้วพอท่านพ่อใจเฮา
แม่
ให้พ่อใจเจ้าก็เนาะ
ครับ
เจ้าอยู่ทางไหนเจ้าคือเว้าดีตาย
อยู่พ้นทองพอ
บ้านกันเดียวกันกับบ่าวสุริยาตัวนี้
ครับผม
เอาจังสิบ่ถามหลายฝากเบอร์ซ้าย
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งเจ็ดสี่
หนึ่งเจ็ดสี่
สี่สี่เก้าแปด
สี่สี่เก้าแปดจากย่าไอ้ทาง
ทางพ้นทองครับ
เอาสวัสดีครับบ้านเดียวกันเงินไหลน้องท้องเต็มเขาเต็มกระเป๋าหนังเจ้าลอยล้านพันล้านเด้อสวัสดีครับย่างลงมาทางนี้ครับคุณหน้าผู้หญิงครับสวัสดีครับเป็นยังไงได้มาจากโตมานี่
ครับผม ครับ
สองเอ้าเดี๋ยว นี่ลูกติ แม่เขาผูครับนี่ ลูกผูแม่แม่แม่นี่สูงประมาณร้อยสี่สิบเนาะ ร้อยร้อยสี่สิบเจ็ด นี่ร้อยสี่สิบเจ็ดหน้าตาดีครับลูกโอ้แม่นะครับแม่หน้าตาดี ท่านในท้องไปแม่มัน ท้องว่างเนาะเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผม สี่หมื่นเก้านี่ครับควายดีควายงามสี่หมื่นเก้าครับต่อรองกันเลยเนาะ เอาจังเสซะขอฝากเบอร์นะครับผม ศูนย์เก้าสอง เก้าเจ็ดหก ห้าเก้าแปดห้าจากห้อยทั้งไหนครับผม เอ้าบ้านใกล้กันกับบ่าวสุริยะสวัสดีครับโชคโชคมันมานครับป้าครับพี่น้องเขายางเลาะมาทางนี้ครับผมนี่บรรยากาศพี่น้องคนหลาย